อนุบาลเสร็จที่ประมงมาช่วยอนุบาลให้แล้วเราก็ครั้งแรกเขาเขายังจมตัวไม่ได้ก็เลยยังไม่ปล่อยก่อนแต่วันนี้เขาจมตัวได้แล้วก็แรงเยอะแล้ว,ลวจะกลับบ้านแล้วพาเขากลับบ้านเขาพูดอะไรได้ยินไหมนั่นบอกไหมนีต้าตามจริงหางมันต้องอ้วนอย่างนี้ถ้าเป็นตัวผู้อะ่ะมันต้องแบบมันคือความเป็นไปได้ของควนหางนะครับมันจะได้แบบนั่นอยู่แต่เขาน้องพร้อมแล้วครับตอนนี้จะกลับบ้านแล้วเห็นไหม And then okay, we want to release, okay, okay, it's welcome, okay, okay, uh, no, lock, lock. okay. นี่ผม่มันคันมาเร็มาเร็วพร้อมๆมา่ล้วกันมา้คนมามาแล้วคับมาแ

ครับเนื่องจากประมาณเดือนมิถุนาครับมันมีชาวบ้านรับแจ้งว่าเต่าติดอวนเจ้าที่ก็เลยไปช่วยเหลือซึ่งเห็นว่าเต่ามีอาการอ่อนเพลียก็เลยนำไปนุบาลไว้ที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์น้ำใช้ฝั่งพังงานนะครับก็ผ่านมาเวลามาสักสองเดือนเห็นว่าร่างกายเขามีความพร้อมแล้วเนื่องจากเป็นโอกาสในวันมหามงคลนะครับที่เป็นวันแม่ชาติก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ ดำเนินการปล่อยสัตว์ทะเลหายากกับคืนสู่ทะเลครับครับต่อกระตัวน,นี้ก่อนปล่อย้เราได้ตั้งชื่อให้เป็นว่าชื่ออะไรครับตอนนี้ก็เนื่องจากเขาได้รับอิสระในเดือนสิงหาคมนะครับก็ใช้ชื่อว่าน้องสิงหานะครับความหวังว่าน้องก็จะกลับมาที่นี่ได้อ,อีกงงสักประมาณไม่น่าจะเกินห้าถึงหปีเพราะตัวเขาโต,ตพอสมควรแล้วนะครับคิดว่าน่าจะ เขาอาศัยอยู่หน้าในปะการังแถบนี้นะครับแต่เนื่องจากอย่งที่บอกว่าทุ้่นมางรงค์ที่อาจจะลอยพัดติดมานะครับเขาทําให้ไปรัดพันเขาเขาลัอิสระแล้วคาดหวังว่าเขาจะกลับมาวางไข่ที่หาดไทยเมืองแห่งนี้ครับ